โทรทัศน์ SONY เครื่องนี้ ภาพภาพไม่โฟกัสเลยนะครับนะ ไม่โฟกัสเลย เป็นมัวมัวนะครับนะดูแบบนี้ปวดตานะครับ แล้วก็มีสีแลบลิ้นนะครับหน้าตามขอบภาพด้วยนะครับนะเพื่อนนะ <laughs> ผมก็คงจะต้องไปปรับมันก่อนนะครับ ว่า ปรับตรงไหนอย่างไรเผื่อเพื่อนอยากจะปรับตามนะครับนะ เราไปดูกันนะครับนะโอ้มันไม่มันไม่โฟกัสนะไปปรับโฟกัสมานั่นแบบนี้เนาะ ทีวีเป็นรุ่นนี้นะครับ เห็นไหม เอช เอฟ สองหนึ่ง พี ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วอยู่นะครับนะ สายปลั๊กก็ขาดหมดแล้วหมดสภาพเลย เห็นทองแดงแล้วนะครับ สภาพการนะครับโทรทัศน์เครื่องนี้ก็เป็นโทรทัศน์ที่ทนมากๆนะครับ เพื่อนๆนะครับนะ ก็สังเกตจากฝุ่นนะครับ จุดปรับมันจะอยู่โฟกัสมันจะมีอยู่หนึ่งจุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเป่าฝุ่นก่อน <laughs> เป่าฝุ่นก่อนดีกว่านะ ตัวนี้ก็คือวงจร line filter นะครับ โอ้มีฟิวส์ด้วยเห็นไหม ตัวนี้มันจะทำหน้าที่กันฟ้าผ่านะครับนะ <laughs> กันไฟแรงสูงยิ่งยวดนะครับเข้ามาในเครื่องนะครับทำความเสียหายกับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ คือสังเกตได้ก็คือไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะเข้ามาจุดนี้ มาผ่านฟิวส์ แล้วก็มีตัวป้องกันฟ้าผ่านะครับ แล้วก็มี C มี L อะไรพวกนี้นะครับนะ เนี่ย ทำหน้าที่ หนึ่ง ป้องกันฟ้าผ่า สอง ป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอกเข้าไปรบกวนการทำงานของวงจร Switching Power Supply แล้วก็ป้องกันสัญญาณรบกวนจาก Switching Power Supply ภายในเครื่องออกไปรบกวนเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นข้างนอก เนี่ยสุดยอดโอ้ยมี R มี R เดี๋ยวมี R มี R ตัวนี้ R ตัวนี้มันต้องดูนะ นะครับ R ตัวนี้เขาเรียกว่า R คาร์บอน R แบบคาร์บอนโอ้โห นานๆทีจะได้เจอนะครับไอ R คาร์บอนเนี่ยที่บ้านเนี่ยนะ ไม่ค่อยได้เจอนะ น้ำตาลดำเขียวหนึ่งเมกนะครับตัวนี้เป็นแบบคาร์บอนครับ โอ้หน้าตามันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะดูนะครับ เนี่ยตัวมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ท่านเพื่อนหักดูนะครับข้างในนะครับ มันจะเป็นผงดำๆนะครับ R คาร์บอนนะครับเนี่ย <laughs> นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยได้เห็นนะ R คาร์บอนเนี่ยนี่เดี๋ยวซูมซูมซูม โอ้นี่ครับ R คาร์บอนเป็นบุญตาของผมเลยเนี่ยนานๆนานๆทีจะได้เจอ R คาร์บอนแต่ละทีโอเคนะครับ <laughs> ไปปรับลองดูกันเลยทีนี้ นี่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เล่าให้ฟังว่าผมจะปรับตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี้เป็นสกรีนนะครับ ตัวบนขึ้นมานี้จะเป็นโฟกัส ตัวนี้มันจะปรับความคมของภาพนะ ความชัดเจนของภาพนะ ตัวนี้นะ ให้ภาพมัน ชัดสุดโฟกัส โฟกัส ปรับโฟกัส เหมือนเราปรับโฟกัสโทรศัพท์เรานะถ้าภาพมันเบลอแล้วก็ปรับโฟกัสนะพูดถึงนะครับ ก็คือในส่วนของจุดนี้นะ มันจะมีอยู่สองตุ่มนะครับ ตุ่มล่างจะเป็นสกรีนนะ รู้สึกว่าจะเป็นมาตรฐานนะครับนะของ Flybank นะครับ ตัวล่างจะเป็นสกรีน ตัวบนขึ้นมานี่จะเป็นโฟกัสนะครับ โอ้ภาพไม่ค่อยชัดเลย กล้องผมเสื่อมสภาพแล้วล่ะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งของ ของ SONY นะครับ รู้สึกว่าจะมีใน SONY นะ ตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับปรับ เอาไว้ปรับให้สีมัน มันทับกันนะครับ มันจะไม่เหลื่อมออกขอบภาพนะครับ ก็มาหมุนตรงนี้นะ อ่าไม่มีแรงดันไม่มีไฟที่ตายตัวพวกนี้ เราต้องสังเกตเอาด้วยตาเนื้อของเราเนี่ยครับ ตาเราว่ามองดูนะ แล้วก็ปรับ ให้สีมันทับกัน ถ้าถ้าเกิดว่าสีมันไม่ทับกันเนี่ย มันจะขอบภาพมันจะเหลื่อมออกนะครับ มันจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน หรือสีอื่นใดนะครับ อ่า นี่อย่างเช่น ถ้าถ้าเป็นขอบภาพตัวนี้มันก็จะมีสีอื่นนี้เหลื่อมออกมา ปรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่มันมันปรับได้เนี่ย มันหมุนได้นะ มันเป็น วี อาร์ นะตัวนี้นะ แต่ วี อาร์ มันค่าสูงนะตัวนี้นะครับ นี่ก็ปรับตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับอยู่สองจุดนี่แหละ ให้ภาพมันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันจะมีปัญหาในส่วนของจอภาพเสื่อมนะครับ โอเคนะครับ และในกรณีนะครับที่เพื่อนๆปรับโฟกัสแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ ปรับตรง flyback นะครับ มันไม่ได้ผลแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องพิจารณาในส่วนของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ซ็อกเก็ตนะครับ บางทีบางทีเพื่อนๆอาจจะต้องมองลงไปนะครับ ว่ามันมีตะกัน พวกออกไซด์นะครับนะ สีเขียวๆนะครับนะมันเป็นสนิมของพวกที่มันเป็นสนิมเหล็กของไอ เนี่ยไอพวกนี้แหละมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ เวลาเพื่อนๆมองลงไปมันจะเห็นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องพิจารณาการเปลี่ยนซ็อกเก็ตด้วยนะครับในกรณีที่ปรับโฟกัสแล้วมันไม่โฟกัสนะครับ คือปรับขึ้นไปจนสุดแล้วเนี่ยไอ้ตรงโฟกัสเนี่ย ภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยอ้าวแล้วมันหมดก่อนนะครับ มันปรับไปแล้วมันตันนะครับนะปรับไปแล้วมัน volume ตัวนี้มันหมดก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาดูในส่วนของไอ้เจ้าตัวซ็อกเก็ตนี้ด้วยนะครับนะ เผื่อบางทีนะมัน มันมีสนิมเขียวนั่นแหละตามที่ผมกล่าวนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงมันจืดมันจางนะภาพมันไม่คมชัดเพื่อนดู อาร์ เอ บี แอล นะ นี่มันจะมี อาร์ เอ บี แอล ไอ้พวกเล็กๆเนี่ยหนึ่งส่วนแปดวัตต์อะไรเนี่ย พวกเนี้ยตัวเล็กเนี่ยครับ เพื่อนต้องดูตรงนี้นะบางคนถามมานะครับว่า อาร์ เอ บี แอล มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะไอ้ตัวเล็กๆเล็กๆเนี่ย เพื่อนก็ดูตรงนี้อะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าหลอดภาพมันเสื่อมเพื่อนสามารถที่แก้ไขได้โดยการ ยิงจอเขาเรียกว่ายิงจอนะ ในลักษณะที่เอาไฟสามร้อยโวลต์ มิลลิแอมป์ต่ำๆไปกระตุ้นให้หลอดภาพมันทำงานนะครับ เพื่อสลายสลายไอ้พวกที่มันติดอืม เอ่อเขาเรียกอะไรวะ พูดง่ายๆก็คือหลอดภาพมันทำงานไปไม่ได้หลับต้องไปสลายตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ เอาช่างมันเถอะเนาะจำไม่ได้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะข้ามไปก่อนเพื่อนก็หาข้อมูลเอาแล้วกัน ผมก็ทำคลิปวิดีโอไว้บ้างแล้วนะครับ การยิงจอการยิงจอการกระตุ้นจอภาพอะไรพวกนั้นนะครับ ผมก็ทำไว้อยู่นะครับในส่วนของ SONY นะ รู้สึกว่าจะ สามสี่ คลิปอยู่นะครับนะไอ้เรื่องเดียวนั่นแหละนะครับ แล้วทีนี้ ถ้ามันยังไม่ไม่เป็นผลที่เป็นที่น่าพอใจ เพื่อนๆอาจจะต้อง เพิ่มแรงดันให้ เจ้าตัว ไฟมาเลี้ยงฮีตเตอร์นะครับไส้หลอดนะครับ เพื่อนๆอาจจะ เพิ่มโดยการพันพันที่แกนของ ไฟแบกนะครับเพิ่มไฟขึ้นมานะครับเพื่อนๆอาจจะต้องต่อตรง ในส่วนของ R เนี่ยถอด R ทิ้งแล้วก็ต่อตรงเลยนะครับ เพื่อให้แรงดันไฟมาเลี้ยงหลอดไอ้ไส้หลอดภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้หลายวิธีเช่นเดียวกันนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะเพื่อนเนาะในส่วนของ SONY จอมันเก่าแล้วนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมต้องไปทำดังที่ผมกล่าวให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอ่อไม่ใช่สิ เพราะที่ร้านผมมันไม่มีกระจกด้านหน้าไง ผมต้องงวกไปดูนะครับนะงวกไปเบิ่งว่าต่อไป โอ้ย คักไหล บันทึกไว้ในความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์ไปต่อยอด ในยุคที่โควิดครองเมืองนะครับผมช่างวิทย์นะไม่ใช่โควิดนะ นะครับครองเมืองอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาทำเพื่อ หวังให้เกิดเป็นอาชีพสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ทำในส่วนของ YouTube นะครับเพื่อนๆ ไลน์ก็ไลน์ก็มีลิงก์อยู่แต่ว่าเป็นไลน์กลุ่มนะครับ Facebook ไม่ได้ทำนะครับ Facebook ในส่วนของ Facebook ไม่ได้เป็นในส่วนของงานนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาใช้ Facebook ในการทำกู้ภัยนะครับ แล้วก็สัพเพเหระไป นะครับ เพื่อนๆจะสื่อสารเข้าไปที่ Facebook ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะไม่ได้ตอบนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปซะด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันโทรศัพท์มันจอแตกด้วยนะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยเสถียรเลยโทรศัพท์ผมเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมได้ตังค์เนี่ยผมก็คงจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ ภาพที่เพื่อนๆเห็นก็อดเอานะครับ เพราะว่าอีกไม่นานก็คงจะต้อง ครบ limit ที่ช่างวิทย์ได้ ตั้งใจไว้ก็คือพันคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวถ้ามันถึงพันคลิปวิดีโอเมื่อไหร่แล้ว จะทำต่อไหมหรือว่าจะหยุดนะไอ้ตรงในส่วนนั้นก็เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ บางคนก็อยากจะให้ทำหลายๆคลิปอยู่นะครับ แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพูดถึงเนาะ การที่จะออกมาเป็นคลิปวิดีโอต้องพูดเยอะๆหน่อย บางคนก็เปิดเพลงใส่นะพูดไม่เก่งหน่อย เปิดเพลงใส่ แต่ผมรู้สึกว่าผมโม้เก่งหน่อย ผมก็เลย พูดซะมากเลยนะครับเพื่อนๆ บางคนก็รำคาญผมก็มีนะ มาถึงแล้วไม่บอกเลยว่าจุดไหนเป็นยังไง มันมีหลายอย่างนะเพื่อนนะ เอา ถ้ายังไงเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเป็นที่ เอฟ ซี ติดตามแล้วจะเข้าใจนะครับว่าช่างวิทย์ เลิงนกทาทำงานแล้วมัน มันมักจะมีสิ่งเร้าอะไรมากวนเยอะแยะเลย มีหอดอ่อนอัวนะครับ มีมีทุกอย่างเลยนะครับ เสียงรถ เสียงแมว เสียงกับแก้โอ้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปแล้วผมก็คงจะต้องไปปรับเนี่ย เอาทวนกันอีกทีหนึ่ง ปรับตรงไฟแบกด้านล่างเป็นสกรีน ปรับมากเป็นเส้นนะ ปรับน้อยมืดลง ตัวบนขึ้นมาของไฟแบกนะครับ ไฟแบกอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับโฟกัส ทำให้ภาพคมชัดที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับเพื่อให้เกิดขอบสีมันมาทับกัน นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปรับแล้วผมโชว์ภาพ กว่าจะปรับเสร็จนะเนี่ย อาจจะใช้เวลา ห้าชั่วโมง <laughs> เราต้องปรับให้มันชัด นี่นี่ชัดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตรงปรับตรงโฟกัส แล้วเพื่อนสังเกตตรง ตัวอักษรนี่นะ โฟกัสนะครับ โฟกัสตรงไฟแบกนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นนะ เห็นไหมเออมันจะเบลอเห็นไหมจะเบลอละ อ่ามันจะเบลอเลยเนี่ยนะ มีโฟกัสได้ไหนไหมอ่านไม่ออกเลย อ่านไม่ออกเลย นี่โฟกัสนะครับ ตรงไฟแบกนะครับนะเพื่อน อืมเอาให้มันชัดสุดดีกว่า เออ นี่ชัดแล้วชัดแล้ว นี่ชัดแล้วก็อ่านได้เลยนะอ่านได้แล้ว นี่อ่านได้ดีมากเลย สายตาผมดีมากเลย แต่ว่ากล้องถ่ายออกมาได้แค่นี้ เดี๋ยวมาดูทีนี้ บอร์ดตรงตรงตูดหลอด ถ้าปรับแล้วมันจะมีสีเหลื่อมๆออกมานะเพื่อนนะ นี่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  นี่นี่นี่ ขอบภาพนี่ไหมไหมโอ้เยอะเลย นี่ ก็ปรับให้มันคมที่สุดแล้วกันนี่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 เลยนี่ปรับแล้วปุ๊บมันก็นี่ แม่แน่แน่นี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 ่เห็นไหมนะ ปรับมากไปก็ไม่ได้ปรับน้อยไปก็ไม่ได้เอาเป็นปรับให้ชัดที่สุดแล้วกัน เห็นไหมโอ้ยสุดยอดจริงๆเลย ตำรายังทำไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้อันนี้อธิบายเป็นแบบวิดีโอนะเพื่อน นี่เห็นไหมโอ้โห โอ้นี่ปรับต่ำ เออต่ำจนสุดเลย นี่ปรับสูงสูงสุดเลย ไม่ได้เอาตรงกลางไหมไม่ใช่เอาตรงชัดที่สุดจนมันไม่มี ขอบ <laughs> ตำรายังทำไม่ได้เพราะว่าตำรามันไม่ใช่วิดีโอตัวนี้มันต้องอธิบายเป็นวิดีโอ โอเคนะได้แล้วซัดแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะวิทย์เรื่องทานเล่าสู่เพื่อนฟังเผื่อเพื่อนอยากจะเอาไปทำงานนะครับหรือไปปรับเองที่บ้านนั่นแหละถ้าเพื่อนมีเครื่องยี่ห้อ SONY เนี่ยอยากจะลองปรับดูก็แกะมันออกมาแล้วก็ปรับ <laughs> คักไหล คักไหล นะครับนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนปรับด้วยความสนุกสนานนะครับ ผมก็คงจะต้องไปปรับต่อไป นี่ก็ยังไม่สมบูรณ์มากนัก เอาไปลองทำดูนะครับไปลองปรับดู เพื่อจะเป็นอาชีพในช่วงของโควิดกำลังกินบ้านกินเมืองอยู่ในเวลานี้นะครับเพื่อนๆยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆนะ สู้โควิดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ อ่าต้องรอดนะครับเพื่อนๆต้องรอดนะครับ <laughs> โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ต้องลาจากไปก่อน สวัสดีครับ